สายฝนชีช้าง เหลืออีก2วันเท่านั้นนะคะก็จะได้ชมใจพิสุทธิ์ตอนจบแล้วซึ่งตอนนี้ยังเหลือปมใหญ่ที่ว่ากำไลคือวิไลรัมภาหรือเปล่าเพราะจะส่งผลต่อความรักของคุณจักรกับหนูพุกเรื่องนี้ต้องขยี้พี่น้ำผึ้งณัฐริกาหรือว่ากำไลให้ทิ้งท้ายเล่าถึงบทบาทนี้และสปอย ว่ากำไลคือใครกันแน่ค่ะ
ตัวกำไลเนี่ยเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ตัวละครพิเศษมากเลยเพราะว่าก็ ไม่เคยแต่งเรียวขนาดนี้แล้วก็ เวลาเล่นเนี่ยความรู้สึกก็จะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนน่ะ มันเปราะบางมากเลยเป็นความรู้สึกแม่ลูกที่ เราเล่นเองเราก็ยังอินเลยอ่ะเราก็แทบจะร้องไห้ทุกฉากเลยอะค่ะก็บอกว่าตัวละครนี้เป็นคนกวาดถนนด้วยอะแล้วก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยแต่มันก็ดีมันก็ดึงแบบดึงอีโก้ของนักแสดงออกมาค่ะให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยมันคือการแสดงเราแสดงอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันทำให้เราไม่ติดกับความสวย มันทำให้เราแสดงแล้วแบบสบายอย่างเงี้ยไปถึงในกองแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยอะแล้วก็แบบใส่ชุดก็สบายอย่างเงี้ยค่ะ ฉันคือหม่อมหลวงวิไลลำพาเทวพรหม จริงหรือเปล่า ก็ใช่ก็เป็นคนจากตระกูลเทวพรหม
โอ้ยนี่เปิดเผยนี่ประกาศตัวเลยเหรอคะ
ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะคะเตรียมเข็มกลัดค่ะแล้วก็เตรียมสิ่งที่จะบอกตัวตนว่าเราคือเทวพรหมยังไงก็ตาม เราก็ต้องรอดูความรักทั้งคู่ว่าแบบมันจะผ่านอุปสรรคไปได้หรือเปล่า
เพราะคุณจักรบอกว่าความรักชนะทุกอย่าง
ก็แล้วแต่คุณจักรนะ
แต่ตอนนี้เรากลายเป็นอุปสรรคสำคัญความรักของลูกสาวแล้วนะคะ
ใช่ เป็นอุปสรรคใหญ่เลยค่ะว่าถ้าเป็นวิไลรัมภา เขาจะรักกันไม่ได้แน่นอนดิฉันไม่เฉลยค่ะดิฉันให้รอดูตอนจบค่ะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อ่ะอีก2วันรอก็รอค่ะแต่เปิดมาต้องรีบเฉลยเลยนะคะเพราะนู่น คุณจักรเขาเตรียมจะพาหนูพุกหนีแล้วค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง